ฝักบัวรดน้ำแคคตัสหัว หนึ่งพัน รู ถามว่าใช้ดีไหม ใช้ดีค่ะ ออใช้มานานแล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาสามารถสั่งเปิดปิดได้นะคะ ที่ตัวด้ามจับเลย เวลาเราจะเปิดหรือปิด ไม่ต้องไป ปิดที่ก๊อกน้ำหรือว่าเดินวนกลับไปเปิดที่ก๊อกน้ำนะคะ หัวตัวนี้ใช้ง่ายแล้วก็ประกอบง่ายมากๆค่ะ ตัวนี้ถอดออกมานะคะ ตอนเขาส่งเขาจะถอดมาให้เราประมาณนี้ค่ะ เราก็นำมาประกอบใส่ ประกอบง่ายค่ะ ไม่ยาก เดี๋ยวออจะลองนำสายยางนะคะ มาเสียบ ออจะบอกว่าตอนที่ซื้อมาตอนแรกอะใช้ไม่ได้ เพราะว่า เนี่ยค่ะ สายยางสีเขียวเนี่ยออไปซื้อมาใหม่ แต่อันเดิมอะเป็นสายยางข้างล่างที่เป็นแบบแข็งๆอะค่ะ เขาจะหัวเล็กกว่า ตัวต่อที่อยู่ด้านใน ออก็เลยต้องไปซื้อสายยางเส้นที่เป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยมาใหม่ ถึงจะใช้กันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อมาก็ตรวจเช็คขนาดไซส์ของสายยางก่อนนะคะ การใช้งานเราก็เสียบเข้าไปในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เราหมุนตรงนี้เพื่อที่จะล็อก เดี๋ยวหัวออประกอบใส่คืนนะคะ อันนี้ถอดให้ดูเฉยๆว่ามันถอดได้ ถ้าเราเปิดน้ำเบาหรือว่าบ้านใครน้ำไม่แรง เขาจะไม่เป็นละอองฝอยนะคะ ละอองน้ำจะไม่นุ่ม ถ้าน้ำเบาละอองน้ำจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำต้องแรงนะคะ เดี๋ยวออจะลองเปิด แบบแรงๆแล้วก็สุดๆให้ดูนะคะ อันนี้น้ำเขาก็จะเป็นละอองฝอยนุ่มมากค่ะ ละมุนมาก เหมาะสำหรับการรดน้ำแคคตัสมากๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งเทคนิคการรดนะคะ คือเราต้องยกระดับหัวฝักบัวให้เขาสูงขึ้น ยิ่งถ้าเขาสูงขึ้น น้ำก็จะช่วยให้เป็นละอองฝอยมากเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ ที่เห็นหยดๆนี้ไม่ได้พังนะคะ ออหมุนหัวเขาไม่สนิท มันก็เลยหยด ถ้าออหมุนหัวแน่นๆ เขาก็จะไม่หยดค่ะ ตอนนี้มันมีหัว สองพัน รูด้วยนะคะ ออก็อยากได้มากๆ เห็นพี่ๆในกลุ่มแคคตัสเขาคุยกันว่าที่เป็นหัว สองพัน รู ฟินมากเลยค่ะ ฟุ้งฟิ้งละมุ้งละมิ้งมากเลย หากเพื่อนๆท่านใดใช้หัว สองพัน รูอยู่ รีวิวให้ออหน่อยนะคะ หรือแฮชแท็กร้านที่เขาขายให้ออหน่อย ออยากได้หัว สองพัน รูเหมือนกันจริงๆอันที่ออมีอยู่ หนึ่งพัน รูก็ใช้ดีค่ะ แต่เห็นเขารีวิว สองพัน รูกันเยอะ เหมือนมันอัปเดตเวอร์ชั่นไปแล้วอะค่ะ เราก็อยากได้มาครอบครองบ้าง เอาไว้เดี๋ยวออจะไปหาดูแล้วก็ถ้าได้มาจะมาอัปเดตแบ่งปันให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ